กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ วันนี้ก็อากาศ ลมๆหนาวๆเย็นๆนะคะ เข้าสู่ฤดูหนาว หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็จวดต่อ เปิดฤดูกาล รถ แมคโครรถดั้มค่ะ จุดจุด ในโคในโค ไม่โคไผ่ไม่โคพออาทิตย์นะ
อันนี้รถดำขี่อาทิตย์ตกไปช่วยตัก
อืม โอ้ค่ะ
กระจกเดียวก็เต็มหรอ
งานทอยงานทอย หรือกระเป๋าอาร์ตค่ะพี่น้อง เออ เออ รถพญายเขตก็พญายเดนกันนะ <laughs> สีอันรูปรถงามบ่
งามผลสีไม่รอด
ฮะ ไปจากไหน ฝีมือบ่ อุ้ยตัว
อุ๊ยอะไรเบิ่งแมคโครเลยนะ
ร้านนี้โคตรหัวแตก
ฮะ เบิ่งแมคโครเลย บ่ต้องเอาออกดอก
เขาเอาใจเถี่ยวนะ ซ้ำปักธงนี่นะ
ปักส่งไปหอดพี่เอาเต็มบ่พอก็ขยายสระอีก
เคยเห็นเถอะวะ เม็ดเดียวลงไปมีติดินดานตัวนี้ นาดิน
งานแรกก็เจอหินเลยว่ะ
นาดินมีอยู่อัน เม็ดเม็ดกลัวๆมีแต่หินเลย
เจอด่าน
เอาเฮียหมูคือบ่เปิดแอร์ เอาพี่เราเบิ้ง
มัน
มาพี่มาพี่มาพี่
เออ เอาเมื่อไหร่เปิดแอร์บ่นั่น เปิด เย็นบ่ ก็ว่าแต่บ่ฮู้เปิดแอร์ เบิ่งอะ ดินแบบนี้ขุดเขาวะเนี่ย ประเดิมงานแรกงานถ้อยค่ะ ยังไม่ได้รวมตัวทีมงานเลยค่ะ เดี๋ยวรวมกันรวมตัวกันแล้วกลัวจะวิ่งไม่ได้ กลัวยังดินมันยังไม่แห้ง อันนี้มาล่องมังกรเซิร์ฟเซิร์ฟ ปีนี้อ่ะ คือจะสิอันนี้หลบพี่น้องค่ะ เพราะว่าน้ำฝนมันดีค่ะ บ่อบางที่นี่น้ำขังเต็มเลย งานพ่อยติดบ้าน เฮียหมูขับค่ะ อาฮิงวิ่งกับ อาฮิงขับให้ตะตุงแล้วนะคะ เสียมิมแล้ว จุดกระแซมวิ่งแล้ว ก็เลยได้เฮียหมูขับ ปีนี้ ว่าจะไปแต่ง สั่งขากระจกจากร้าน พี ซี วาย มา ของยังมาไม่ถึงเลยค่ะ ก็เลยลงวิ่งงานก่อน ก็จะไปใส่กันชน ใส่ขากระจกใหม่ ใส่ อย่างวะ ใส่แก๊ปหน้า ใส่หมวก ใส่แก๊ปหน้า ราวไฟข้างบนก็ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ เดี๋ยววิ่งงานบอลนี้เสร็จก่อนนี่ จะไปที่อื่นก็เทรลเลอร์ยังไม่ว่างเลยค่ะสสเปลอร์กับเสียดมเอาเทรลเลอร์ไป ขนรถเกี่ยวข้าวยังไม่เสร็จเลยเนี่ย วันนี้ก็มีเกี่ยวอีกนะคะ สี่ไร่ คือใส่หลายเถอะวะ <laughs> เอาใส่หลายงานหลายครับพี่น้อง ใส่น้อยงานน้อยล่ะ เอาใส่กันไป เออ จะเหยียบ ปีนหล่องเลยไหม วันนี้ก็มาฟังนี่อีกไง ขับโดยบ่าวอัดนะคะ ถมที่ผู้ใหญ่ดม อืม <laughs> ว่าสิพาเขาไปเที่ยว อั่น ทะเลสาบทุ่งกุลา เขาก็ลงงานก่อน โอ๊ย เลยบ่ได้เบิดเงินเลยพี่น้อง ทีมงานเกี่ยวข้าว เขาว่า อั่น ส่ำนี้ก็กินซุมื้อแล้วแหละ เขาว่าเขาเบื่อแล้ว เลี้ยงก็ส่ำกินเลี้ยงซุมื้อค่ะ ล้างรถยามใดเขาก็เทิงย่างเทิงต้มกินยามแลงซุมื้อซุมื้อ เทิงช่วงเกี่ยวข้าวคือกัน เอามาเบิ่งว่าปีนี้ งานสิน้อยหรือสิหลายค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ รถดั้มก็หลาย เถ้าแก่แมคโครเกิดใหม่ก็หลายค่ะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้า แต่ป๋าตุงหกล้อดำกินเพิ่นก็ยังไม่น่าเลย ไม่น่าเล่นเลย เราเอาเงินก้อนไปลงทุนไหมคะ ส่ำสิเก็บเงินได้คืน บางเจ้าก็บ่ได้ เงินมันโดนเนาะ เงินมันนอนทุนค่ะ งานแมคโครเนี่ยมันต้องใช้ทุนเยอะนะคะ ทั้งน้ำมัน ในแต่ละวันค่าใช้จ่ายนี่เยอะค่ะ แถมไปแล่นแล่นไว้ นายหน้าเก็บได้แหน่บ่ได้แหน่ เอ้า ขาย YouTube ดีดีดีแล้วเพิ่นว่า ได้หลายแล้ว เอาแมคโครมานี่ยากเลยเพิ่นว่า จั่งใดน้อมันได้ซื้อมันล่ะเพิ่นว่า ไม่น่าเลย เดี๋ยวไปซื้อคัตเตอร์ใหม่เฮียหมูนะคะเย็นนี้ เราจะตัดบางฝุ่นกันนะคะ อ่ะ นี่นะคะพอหอมปากหอมคอก็เป็นกระใส เปิดฤดูกาลงานวันแรก ของทีมงาน ใครมีงานให้ทีมงานไปเฮ็ดกะ อยากใช้บริการนี่เด้อค่ะ ราคาเป็นกันเองมิตรภาพ ราคามิตรภาพนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ